ข่าวดี มีสี่ข้อนี้ ใช้ไฟฟ้าฟรี เดือนพฤษภาคม ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสิทธิ์ของการใช้ไฟฟ้าฟรี ประจำเดือนพฤษภาคม หกหก นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สี่ ข้อหรือว่า สี่ คุณสมบัติที่เราจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง มารับชมกันค่ะ เมื่อวันที่ สิบ เมษายน หกหก นี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า พี อี เอ เผยแนวทางการให้สิทธิ์ไฟฟ้าฟรี ห้าสิบ หน่วย บนพื้นฐานระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม ตั้งแต่ค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคม หกหก เป็นต้นไป โดยระบุว่าตามมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม หกหก กำหนดให้ตั้งแต่ค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคม หกหก เป็นต้นไป ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี ห้าสิบ หน่วย จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง เป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไฟฟ้าฟรี ห้าสิบ หน่วย กับกฟผ.และผ่านการตรวจสอบความเป็นผู้มีสิทธิ์ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงการคลังในแต่ละเดือนค่ะ สอง เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัย ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์ หรือว่าเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทที่หนึ่ง ข้อ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ สาม ต้องไม่เป็นนิติบุคคล และ สี่ ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ใช้ติดต่อกันไม่น้อยกว่า สาม เดือน นับถึงเดือนปัจจุบันค่ะ และนี่นะคะก็เป็น สี่ ข้อ สี่ คุณสมบัติ ถ้าหากท่านไหนมีนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ใช้ค่าไฟฟ้าฟรีในเดือนพฤษภาคมได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ